ป๊าดมาคักแต่ละพี่น้องสุดปลายขอนเลยผ่านมาหาดีคักเถอะ อ่อนๆครับผม พอดีแกงเลยครับ ป๊าดพี่น้อง ออกน้ำขอนจะหล่อนครับ แม่นเบิดเด้อครับ โอ้ยบาน พอดีแกงครับ ป๊าดครับผม นี่แต่สวยๆเลยครับผมบาน หมานแล้วครับ พอดีแกงครับ มาโพดมาโพยแต่ละพี่น้อง สุดปัดเลยครับโอ้ยพอดีแกงเลยครับผม แม่นเบิดครับพี่ สุดยอดเลยครับผม โอ้งามแม่ครับ สุดยอดครับผม เอาพอเตะเก็บก่อนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่คู่คนคู่หม่องคู่บอนเด้อครับผมมื้อนี้ครับ เป็นเสาร์วันที่15พฤศจิกายนพ.ศ. 2567ครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กับเขาป้าคือเก่าครับมื้อเขาป้าแต่พ่อเตย แม่เตยเอาผ้า จ้างหมู่เอาหุ่นบักพริกครับผม มื้อนี้พ่อเตยมาลุยผู้เดียว จะโชคจะหมานบ่ครับผมพี่กายกับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าแล้วครับผม มาลุ้นมาชมน้ำพ่อเตยเบิ่ง ในบรรยากาศพอกันตอนเช้าๆครับผม ตะเว้นกำลังสิโพครับ บรรยากาศสวยๆครับผม ขึ้นเขาคือเก่าแล้วครับผม ไปลุ้นเห็ดบดกับพ่อเตยเบิ่งจะหมานซ้ำไหนครับผม ไปลุ้นกันได้เลยครับผมปาดขึ้นมาแต่เช้ามืดครับผม ประมาณ ตี 5กว่าๆครับหมานแล้วล่ะครับผม มาผู้เดียวแม่เตยบ่มานำมื้อนี้ พอดีแกงเลยครับ เบิดครับผมโอ้ยมากักกระบาด เปรี้ยวขาวเลยครับผม จุ่มมันก็พอเตยมันครับมื้อนี้ ว่าจะหมานบ่ครับผม แสงตะเวนก็เริ่มเห็นแล้วล่ะครับผม ลังแจ่มขึ้นมาครับผม ป๊าดมาคักแต่ละพี่น้องสุดปลายขอนเลยผ่านมาหนาดีคักแต่ อ่อนๆครับผม พอดีแกงเลยครับ กับพ่อเตยบ้างมาที่เอาครับมื้อนี้ สวย เห็นในตาเนี่ยแล้วครับผม ตะเวนแสงตะเวนก็ขึ้นมาแล้วครับ ป๊าดพี่น้อง ออกน้ำขอนเจหลอนครับ แม่นเบิดเด้อครับ โอ้ยบาน พอดีแกงครับ ป๊าดครับผม นี่แต่สวยๆเลยครับผมบานฮะ หมานแล้วครับ พอดีแกงครับ ป๊าดครับผม ฟังครับผม โอ้พอดีงามเลยครับ หมูเพิ่นกระไต่ครับผม ต้องหาขอนสกหลีเอาครับผม ไผดูซองครับมีสิทธิ์ เอามาแล้วครับผม ใกล้จะเต็มตาแล้วครับพ่อเต้ย ฟังเสียงลิงเพิ่นห้องเอิ้นกันพี่น้อง มานี่เลยนะครับผม ป๊าด พี่น้อง มาคักมาแน่เลยครับผม ป๊าด สุดยอดเลยครับ โอ้ย คักครับผม ขาวๆ เลยครับ ปัดครับผม เอ้ย มีแต่กระจีงามๆ ครับผม ดอกอวบๆ ครับ พ่อเต้ยขอเก็บก่อนนะครับผม โอ้ย พอดีแกงเลยครับผม งามนี่ครับ สวยๆ ครับผม งามๆ ครับผม ดอกน้อยๆ พ่อเต้ยปาไว้ครับผม ลุ้นตาเบิ่งกับพ่อเต้ยเบิ่งครับผม จะหมานบ่มื้อนี้ บ้าๆ บีๆ ขอโทษขออภัยเด้อครับ เจ้าของเพิ่นกะท้วงพ่อเต้ยเป็นลิงครับผม เห็นพ่อเต้ยแล้วคือ กล้องตั้งบ่ได้ครับผม เห็ดขอนนี่ตั้งกล้องยากครับ ป๊าด สุดยอดเลยครับ เป็นแถวไปเลย ตาพ่อเต้ยมีแต่งามๆ เลยครับผม แต่สวยๆ ครับผม พอดีแกงครับ บาปเนี่ย ขอโทษขออภัยครับผม งามเลยครับผม มานี่แหละครับผม พ่อเต้ย พู้นขอนพู้นครับผม กายกันเพิ่นอยู่ฝั่งนั่นครับ แม่นเบิดครับพู้น เอ้า มันหมานครับผม มันหมาน เก็บขอนนี่ก่อนครับผม เห็ดแกงครับผม สวยๆ เลยครับ มาโพดมาโพยแท้ละพี่น้อง สูดปัดเลยครับ โอ้ย พอดีแกงเลยครับผม แม่นบ่ครับพี่ สุดยอดเลยครับผม โอ้ งามแฮงครับ สุดยอดครับผม ป๊าด เอา พ่อเต้ยเก็บก่อนครับ ขนาดเลยครับผม โพดแฮง เป็นเหงาเลยครับผม ครับ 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 กำลังพอดีแกงครับผม มีโอกาสได้ใส่กระเป๋าเป้เด้อครับผม บัดนี้ ป๊าดครับผม สวยเลยครับผม เต็มตาแล้วครับผม ป๊าด คักอีกแล้วครับ ขอนนี่ครับผม โอ้ สวยๆ เลยครับ สุดยอดครับผม มีแต่ดอกงามๆ ครับ พี่อีกครับผม ป๊าด นี่แต่ดอกพอแกงเลยครับ ดอกขาวเลยครับผม นี่มีแต่ขายาวๆครับผม ขาวๆเลยครับผม เห็นนี้แล้วน่าจะเอาใส่ถุงก่อนครับผม โอ้ งามเลย เต็มตาแล้วครับผม พ่อเต้ยขอใส่ถุงก่อนครับ นะ พ่อเต้ยขอใส่ถุงใส่กระเป๋าผ้าเด้อครับผม ตาแรกครับผม ว่าแต่จะบ่หมานก็ยังหมานอยู่ครับ ได้ตาหนึ่งแล้วครับผม เต็มตากับใส่ถุงครับ สุดยอดครับผม ไล่ลมออกก่อนครับ เอาไปอากาศเข้าครับผม มัดไว้แน่นๆใส่กระเป๋าครับ มันหมานคือเก่า รุ่นตาสองครับพ่อเต้ย จะได้บ่ครับมื้อนี้ ตาสองครับพ่อเต้ยมาครับผม ออกขอนจะหล่อนครับ ทางปลายก็มีครับผม เริ่มต้นตาสองแล้วครับผม มันหมานครับ ออกอยู่ขอนจะหล่อนอีกแล้วพี่น้อง มาคักมาแน่แถวบ้าน มันหมานครับผม พอดีแกงครับผม สุดยอดเลยครับ อวบดีแฮงครับ ตาสองมีหวังแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม ประมาณโมงกว่าๆครับเดี๋ยวนี้ ป๊าด โอ้ย ดอกครับผม สะออนแฮงครับ พอดีงามเลย โอ้ย โทษทีครับ ตำกล้องเด้อครับผม ว่าขอโทษขออภัยครับผม ป๊าด งามแฮงครับ ป๊าด ดอกนี้มาโพดแท้พี่น้อง ยังอ่อนเฉยอยู่ครับผม โอ้ย งามๆ นี่ครับผม มีแต่สวยๆ ครับ งามๆ เลยครับผม แม่เต้ยบ่ได้มานำ พ่อเต้ยซาวหาหม่องใหม่ครับผม มาไกลครับ โอ้ย แต่ดอกงามๆ ครับผม ออกนำงานำอันนี้ครับผม อยู่เทิงกับแม่นครับผม งามๆ เลยครับ โอ้ย ดอกมันครับผม แต่สะออนนี่ครับ หาไปเรื่อยครับผม ซอกหาจุดใหม่ครับผม โอ้ย ออกนำงาไปครับ อื้อ ดอกครับผม เป็นเห็ดหน้าหนาวออกนำขอนนี่คือสิคักครับผม แต่ว่าขอนบ่หลายครับ ขอนหน่อยๆ ครับ มันหมานแล้วครับผม ตาสองเริ่มเห็นมานี่แล้วครับ โอ้ย หมูป่าเพิ่นดุดขนาดพี่น้องเอ้ย แตกเบิด เพิ่นดุดหากินหน่อไม้หน่อมีครับผม โอ้ย เลาะไปเลาะมาเห็นฮอดฮอยหมูป่าหากินครับผมบัดนี้ สู้ๆ ครับผม ออกนำขอนนำงาสวยๆ ครับผม ปลายขาวครับผม เราหาหม่องใหม่ไปเรื่อยครับ งามๆ ครับผม ตาสองพ่อเต้ยมีลุ้นแน่อยู่ครับผม เครื่องตาแล้วครับ มื้อนี้ก็มาสรุปผลงานของพ่อเต้ยเด้อ มื้อนี้เข้าป่าผู้เดียวครับผม ในเช้าวันที่ 15 พฤศจิกา พ.ศ. 2567 ครับผม นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกก็เข้าป่าแต่พ่อเต้ยผู้เดียวครับผมมื้อนี้ แม่เต้ยเพิ่นจ้างหมู่เอาหุ่นพี่ครับ พ่อเต้ยก็จะฟ้าวลงประมาณ 3 โมงกว่าครับเด่น พ่อเต้ยมานำมึงเห็ดบดครับผม บ่มาก็ขึ้นฮอดครับ หมานคือเก่าครับผม ล้นกะตาเลยครับ พูนเลยครับผม มื้อนี้หมานแบบสุดๆ ครับ อลังการความหมานคือเก่าพ่อเต้ย เทออกจากถุงครับ มันอับครับผม มันเอาแฮงครับผม ฮ้อน พ่อเต้ยเลยเทออกจากถุงครับผม มาถอนจากกะตากดลงแน่นๆ ครับ สุดยอดครับผม หมานอีกแล้วล่ะครับ โอ้ยหมานคักหมานแน่ครับผม กดละกดลงกระเด้งขึ้นคือเก่าครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเด้อพี่น้องสรุปคลิปอยู่หม่องเก่าเมื่อวานแหละครับผมมาจอดรถหม่องเก่าครับผม ก็สิข้ามไปหารถก็สิเมื่อเลยแหละครับผม เป็นธรรมศาสตร์งามๆคือเก่าครับผมสวัสดีครับผม